อืม อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันที่บ้านยายเป๊อะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเปิดกันฉากกันในป่าเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ระหว่างรอป่าละลายเราจะมาเอ่อโละป่านิดนึงค่ะ พอดีเดี๋ยวจะมีเอ่อน้าเขามาถางหญ้าให้ที่บ้าน แล้วก็เอ่อเราเราต้องเอ่อมันจะมีแบบต้นขมิ้นต้นเอ่อขมิ้นขาวขมิ้นเหลืองอะค่ะที่ที่ที่แบบพอได้ฝนอะไรเงี้ยพอถึงฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเราก็มาแหวกแหวกหน่อยให้เขาเห็นว่าเออตรงนี้มีเอ่อต้นไม้ที่เราต้องการนะ เขาจะได้ไม่ไม่ถางป่าตรงนั้นนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะว่าต้นขมิ้นนี่เขาแทงหน่อขึ้นมาสูงมากเลยคงจะมีเวลาโละป่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นขมิ้นที่เขาแทงหน่อขึ้นมาได้ประมาณฟุตกว่าๆแล้วค่ะ แต่เราต้องเอาเอ่อวัชพืชตรงนี้ออกก่อน อุ๊ย เราเจออะไรด้วย <laughs> เจอดอกขจรค่ะ ดอกขจรที่แบบว่าเราเก็บไปไม่หมดนะคะ เขาก็เลื้อยแบบ ตามพื้นเลยค่ะ เห็นไหม สดๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเด็ดเอาไป จิ้มน้ำพริกเนาะ เดี๋ยวเด็ดไว้ก่อน เก็บไว้จิ้มน้ำพริกได้ โอ้ยเต็มเลย เจออีกแล้ว แต่นี้ดอกไม่ค่อยสวยละ อุ้ย ต้นอะไร เยอะงู เฮ้ย มันไปแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะ เมื่อกี้แบบว่ามันคงตกใจเราอะเราก็ตกใจมัน อุ้ย ตกใจหมดเลยยิ่งกว่ากลัวงูอยู่ เสียงนกร้อง ระแวงนะเนี่ย นี่ค่ะ เราแหวกพอพอละ เดี๋ยวให้เขาเห็นต้นว่ามันมีต้นไม้ตรงนี้นะ เขาจะได้ไม่ถางให้ พอแล้วค่ะ เราก็เดี๋ยวเราไปแหวกต้นขมิ้นเหลืองกันต่อค่ะ อันนี้บ้านเราก็ปลูกเอาไว้แค่พอทานนะคะ ปลูกเอาไว้แค่นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปแหวกต้นขมิ้นเหลืองกันนี่ก่อนผ่านไปให้ดูอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นต้นข่าค่ะ กอข่าน้อยๆของเรา รกเหลือเกิน นี่ มีใครเคยเห็นบ้าง หัวบุกค่ะ ต้นบุกค่ะ หัวบุกจะเป็นแบบว่ากินคล้ายๆมันนะ อันนี้นี่คือนำไปดองได้เลยนะคะ ต้นของเขาเนี่ย นำไปดองได้เลย สวยมากค่ะ เห็นไหม พอเขาได้ฝนแล้วแบบว่า ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็นี่ก็มีนะเห็นไหม เนี่ยเขาจะขึ้นตาม ป่ารกๆ <laughs> ไม่โผล่มาเลยนะ ขมิ้นยังไม่ขึ้นมาเลยก็มีขึ้นมาแค่ต้นเดียวเอง นี่นะคะ ก็เป็นต้นขมิ้นที่กำลัง ขึ้นมาจากดินค่ะ แต่ตรงนี้บริเวณนี้เราปลูกเอาไว้เต็มเลยนะ แต่ว่าเขายังไม่ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาน้อยมาก อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูปลาใน ที่เราเอาออกจากตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ อาจจะทำกับข้าวได้แล้วล่ะ วันนี้ทางบ้านเราหุงข้าวโดยการใช้ข้าวกล้องหอมมะลิ แล้วก็ใส่เม็ดงาลงไปค่ะ งาขาวงาดำใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดเจียค่ะ หลังจากนั้นก็นำไป หุงในหม้อหุงข้าวได้เลย ปลาและหมูเราจะนำเอาออกจากช่องฟรีซก่อนที่เราจะเข้าสวนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ทันอ่อนตัวดีค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเวฟในไมโครเวฟอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วส่วนปลาก็นำไปแกะแล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็นำมาปรุงเครื่องได้เลยจ้า วิธีหมักหมูสับสำหรับใส่ต้มจืดของบ้านเรานะคะ เราก็ตำกระเทียมใส่เข้าไปเลยค่ะ พริกไทย ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีรากผักชีก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ พอดีวันนี้รากผักชีที่บ้านเราไม่มีก็เลยว่าไม่ได้ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็เติมซอส
ขอซอสหอยหน่อยค่ะ
ซอสหอยนางรมตามเข้าไปค่ะ
ขอซอสหอย
อันนี้เป็นสูตรของบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะมาเก็บ watercress แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะนำไปใส่ต้มจืดด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำต้มจืดดอกขจรนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่ซุปก้อน ไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหมักเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้เราหมักไม่นานแป๊บเดียวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราเติมซอสปรุงรสไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้มีรสชาติที่เข้มขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ใส่ สาหร่ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายที่เราซื้อมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมเอาไว้เลยจ้า ใส่สาหร่ายลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ที่เราเก็บดอกขจรเอาไว้ แล้วก็นี่ก็เป็นผักอะไรนะ ผักเป็ดเหรอ ผักเป็ดญี่ปุ่น ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เราก็จะมี ต้มจืดกินกับปลาซาบะแล้ว ชิมรสก่อนเป็นยังไงบ้าง อืม หอมสาหร่ายด้วย โอเคค่ะ ได้ละ เดี๋ยวขึ้นโต๊ะได้เลยค่ะ ปลาซาบะเราจะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีพอนะคะ มีโชยุ มิริน น้ำตาลทราย ขิงขูด หมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปย่างได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ย่างลงในกระทะได้เลยค่ะ ระวังไฟนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงจนเกินไปปลาเราจะไหม้เหมือนคลิปนี้นั่นเองค่ะ <laughs> ปลาซาบะของเราก็ไหม้ไปนิดนึงนะคะ แต่ก็พอทานได้ค่ะ แล้วก็โรย งาขาวเล็กๆ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมความไหม้ก็ทำให้ ตัวของ งาเราโดดเด่นมากขึ้น อันนี้เป็นข้อดีของการไหม้ของปลาซาบะเราวันนี้นะคะ ใส่เม็ดเจียแล้วมีงาขาวงาดำค่ะ นี่ค่ะปลาซาบะค่ะ อุ๊ย ปลาซาบะแล้วก็ แกงจืดของเรา นี่ไงคะ น่าทานไหมล่ะ อันนี้เราจะเอาซอสเทอริยากิราด ตรงปลาเรานิดนึงนะคะ เห็นไหมเยิ้มๆนิดนึง อร่อยไหม
อืม
ใครทำ
อืม ทำราดครัวไป
รับเลยครับข้าวเหนียว
นะ
รับข้าวเหนียวเหรอ
อืม ไม่กิน ได้แช่ข้าวเหนียว แช่แช่ข้าวเหนียวดำ
ก็ อยากกินข้าวเหนียวดำ
แช่ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเหลือนิดเดียวอ่ะ เห็นไหมใน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปหาแม่ รักซื้อพี่สมบัติ
อืมกินขาหมูกันดีกว่าไหมอุ้ยร่วง อยากทำกิมจิอ่ะ
อืม ทำได้ของมีอะ
ฮะ
ของก็มี
ครบหมดแล้วใช่ไหมของที่มีอยู่
อืม
เราต้องไปซื้อผักเพิ่ม อยากปลูกผักกาด ผักกาดขาวปลูกบ้านเราได้ไหม
ได้ แต่มันจะห่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่หอมไม่เป็นไรเราก็กินได้อะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย